ติดตั้งเรียบร้อยครับ เฮามาเบิ่งว่าสิติดบ่ มา สวัสดีครับ พบพ้อกับผมบ่าวกุ๊กไก่คือเก่ากับช่องอีสานบ้านข่อย แต่ว่ามื้อนี้มีปัญหานิดหน่อยครับ เพราะว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ โนวาโซนิคของผมคันนี้ ไฟบ่ออกครับ ไฟเสีย ผมก็เลยซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยน เดี๋ยวเป็นจั่งใดเราไปพบกันเลยครับ อันนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยน เป็นหลอดไฟหน้าครับ อันนี้เขาเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแบบ T19 ว่าซั่นครับ T19 ซึ่งมันสิเป็นหลอดบ่คือแบบเก่าเด้ครับ มันสิเป็นหลอด LED นี่ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีขั้วคือเก่า เป็นลักษณะแบบนี้ครับ สองข้าง แต่ว่ารถของผมเนี่ยมันต้องใช้สองหลอด มีหลอดไฟทั้งหมดสองหลอด โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ การเปลี่ยนนะครับ ผมก็ได้ศึกษาเบื้องต้นมาแล้ว ตัวนี้ผมก็บ่เคยมีความรู้เรื่องช่างมาก่อน แต่ว่าก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิไขน็อตตัวนี้ออกสองข้างนะครับ ไขออกสองข้างแล้วสิมาเปลี่ยนกัน โอเค มาเบิ่งไกลๆนะครับ เห็นบ่ครับ ตัวซ้ายมือนี่สิเป็นหลอดใหม่นะครับ ที่ซื้อมาเปลี่ยน ส่วนตัวขวามือของผมนี่สิเป็นตัวแบบเก่าครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนนะครับก็บ่ยาก ผมแกะออกแล้ว ก็คือเราเห็นตัวสังเกตหลอดนะครับ ขั้วลวด นี่ครับ แหลมๆนี่ มันสิมีช่อง มันสิมีล็อกของมันอยู่ครับ เราก็แค่ใส่ให้มันถูกล็อกครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ไป บ่เสียเวลา มาลองใส่กันเลย โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยครับ เฮามาเบิ่งว่าสิติดบ่ มา เย้ ครับ โอเคครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะครับเนาะ ว่าผมก็บ่ได้เป็นช่าง แล้วก็บ่ได้มีความรู้อิหยังเกี่ยวกับเรื่องช่างปานใดดอกครับ แต่ว่าก็อาศัยว่าหาความรู้จากในเน็ตนะครับ จาก YouTube นี่แหละครับ วิธีการเฮ็ด ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง ก็วิธีการเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะครับ ก็ช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายนะครับ สามารถเฮ็ด เว้าง่ายๆคือว่าตัวใดที่เราเฮ็ดเองได้ เราก็เฮ็ดเอง เราก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลาย โอเค ตัวนี้ผมก็มีต้นทุนแค่ซื้อหลอดไฟนะครับ สองหลอด ตัวนี้สั่งจากไอ้แอปแพลตฟอร์มสีส้มนะครับ อันละ 39 บาท ถ้าจำบ่ผิด บ่ซั้นก็ 49 นี่แหละครับ สองหลอด ก็มาเปลี่ยนเอง ก็ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวถ้าว่าจั่งใด เดี๋ยวตอนแลงเดี๋ยวผมขี่ให้เบิ่งว่ามันสิสว่างขนาดใด โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ